สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกคนนะจ้าพบกับหวีสวีเดนจ้าสำหรับคลิปนี้หวีสิพาเพื่อนๆไปขอแอปเปิลจ้าแอปเปิลจากบ้านเพื่อนบ้านที่อยู่ที่ทำงานจ้าเพิ่นเอามาให้หวีซิม มันแซ่บบัดที่นี่เพิ่นก็เลยบอกว่าโอ้ยไปเก็บเอาโลดจ้าเพราะว่าถ้าบ่เก็บมันกะสิ หล่นถิ่มซื่อๆจ้าลูกใหญ่ๆได้พี่น้องจ้าลูกมันกะสิ ลูกใหญ่ๆแล้วก็รสชาติก็สิออกเปรี้ยวหวานจ้ะแซ่บๆเนาะค่ะเนาะตอนนี้วีก็ย่างเลาะมาจ้ะเพิ่นบอกอยู่บ้านเลขที่สามสิบเอ็ดจ้า ถ้าเบิ่งได้จ้าว่าวีสิหาพ่อบ่เดี๋ยวย่างไปนำกันเรื่อยๆจ้าพี่น้องจ้า แล้วก็ชม บ้านๆแถวนี้เนาะค่ะเนาะ บ้านแถวทีวีอยู่จ้ะแถวใกล้ๆกัน บ่ไกลกันจะย่างถึงกันหมดเพราะว่าเป็น บ้าน น้อยๆจ้ะบ่แม่น จังหวัด เป็นอำเภออำเภอหนึ่งแล้วจุดนี้ก็เป็นแค่หมู่บ้านน้อยๆค่ะ มีทุกอย่างไกลๆสามารถเดินเท้าจ้ะอย่างที่วีชอบนอกจากเนาะ ก็บ่ค่อยขี่จักรยานปานใดมักย่างจ้ะ เดี๋ยวย่างไปนำกันเรื่อยๆจ้ะพี่น้องจ้า โอเคจ้าพี่น้องจ้าตอนนี้วีกะ หาบ้านเลขที่สามสิบเอ็ดได้แล้วจ้านี่แล้วก็ มองเห็นต้นแอปเปิลที่อยู่ข้างหลังเนาะจ้าเนาะเดี๋ยววีจะไปเคาะประตูเอิญ เพื่อนร่วมงานจ้าที่บอกว่าให้มาเก็บแอปเปิลเนาะค่ะเนาะเดี๋ยววีสิ ย่างเข้าไปแป๊บนึงแล้วก็ไปประตูหลังบ้านแล้วก็เอิญเพิ่นเนาะพี่น้องจ้า แค่จ้าพี่น้องจ้าตอนนี้วีก็ได้พ่อต้นแอปเปิลแล้วจ้าพี่น้องกับเบากับ หมู่ที่ทำงานอ่ะจ้าเลิกงานมาพอดีกันเลยไปเคาะประตูเอิ้นเพิ่นเพิ่นออกมาก็บอกว่าไปเก็บเอาโลดมันหลายโพดเดี๋ยววีสิเอาพี่น้องเบิ่งแล้วจ้าเนาะ นี่จ้ะแอปเปิล ดกคักพี่น้องจ้าแล้วก็หน่วยใหญ่พร้อมจ้ะป๊าด พี่น้องเบิ่งเนี่ย คุณน่ะ เก็บเอาได้ง่ายๆเลยเนี่ย เมื่อกี้หมู่ที่ทำงานออกมาแล้วบอกว่า อยากเก็บเอาเท่าใดก็เก็บโลดจ้า อยากสิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดโลดเพิ่นก็เลยเข้าไปในบ้านเพิ่นแล้วเวลาเก็บเสร็จวีก็สิบอกเพิ่นเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวย่างไปเบิ่งต้นนี่ ต้นต่ำๆจ้าพี่น้องจ้านี่ ต้นต่ำๆเบิ่งดูนี่ ป๊าด แอปเปิ้ลเขียวจ้า ลูกโตๆเลยจ้าแล้วก็ บ้าน หลังสวนเพิ่นจ้ะ ตอนนี้ เพิ่นบอกว่า เก็บเอาได้ตามสบายเลยจ้า Jättestor.
Ja, but this is not so stor now. En vecka. Du måste komma efter en vecka.
Okej.
This is större.
Ah, jag, jag tar denna gången först och sen nästa vecka kommer igen.
Okej. Ja.
<laughs>
Men det är inte så mycket, därför de måste växla, du vet. När de växlar, de själv går upp.
Ja. Okej.
Jag menar, du ser här uppe.
Mm.
Det är bra. Men hur du kommer upp?
Nej. Ja, jag kan ta...
Har du såna?
Ja, jag har hemma.
En, två, tre, fyra, fem, sex. Där måste vi ta.
Jag kan ta med eh, redan. Och kolla, kolla,
Därför den de måste...
kolla här.
Ja.
Den. Jättestor. ลูกใหญ่ๆพี่น้องจ๋าเบิ่งลูกนี่ด้วยเนี่ย โอ้ <laughs> Jag tar den.
Ja.
<laughs> Åh, jättegod. Vad gör ni? Äter du?
Ja, jag lagar paj, jag lagar äppelmos, allt,
Åh, laga paj och äppelmos. Jo, äppelmos är gott.
allt. Dricka saft.
Mm.
Men här du måste vänta. Jag vill inte folk ta härifrån, du vet, därför de måste vuxit.
Ja, ja.
Men det är inte okej, men hur du tar dem? Eller de när...
Nej, det går inte. Jag tar lite bara idag då.
Lite, men när de... Okej, men därför när de...
ขอโทษจ้าพี่น้องจ้าเมื่อกี้เจ้าของบ้านเพิ่นออกมาเนาะเพิ่นบอกว่าให้เลือกเอาลูกใหญ่ๆนะจ้าเมื่อกี้นี่แล้วก็ลูกน้อยๆอย่าเอามันเด้อเพราะว่ามันพอได้ใหญ่อยากให้มาเอาอาทิตย์หน้าวีก็เลยบอกโอเคจ้า เดี๋ยวสิเอาแต่ลูกใหญ่ๆลูกน้อยๆสิบ่เอาอาทิตย์หน้าสิมาเอาใหม่เด้อจ้า มันย้อนสอนจ้า พุ่นน่ะ ใหญ่คักใหญ่แน่ สะอ่อนหลายแล้วก็แซ่บนำ ออกเปรี้ยวๆหวานๆเอาไปกินกับพริกเกลือเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้า เวลาง่วงนอน เวลาไปเฮ็ดงานจ้ะ โอเคจ้ะพี่น้องจ้าเดี๋ยววีสิเก็บเอาไปจักหน่อยนึงจ้า อาทิตย์หน้าสิเอาไม้มาสอยนำเพิ่นบอกให้เอาลูกใหญ่ๆที่มันอยู่ทางเทิงพู้นน่ะจ้ะ นี่ มันใหญ่แต่เฮาเอาบ่ถึงเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวขอเวลาเก็บแป๊บนึงนะจ้า โอเคจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวมาเก็บแอปเปิลซอยหวีแล้วจ้าเนี่ย จ้า เอาลูกใหญ่ๆก่อนจ้านี่ ใหญ่บ่จ้า <laughs> เก็บก่อนนะจ้ะเนาะ เอาลูกใหญ่ๆ โอ้ย ปาดลูกใหญ่ปะ
How it going?
หลายคักจ้าพี่น้องจ้าแต่ว่าสิเอาพอสมควร เอาแต่ลูกใหญ่ๆเนาะจ้ะเนาะ <laughs> Jag ska visa kompisar.
Till Sverige?
Ja. Eh, Thailand.
Okej. Thailand de har papaya.
Ja. Och papaya är gott.
Jag vet, jag tycker om sallad papaya.
Ja. Ja,
Men,
jättegott och bra också.
blå, men du vet,
เว้ากับเพื่อนบ้านจ้ะ
men jag menar papaya sallad, ja, men det är samma äpple, men papaya sallad.
Ja.
Men i Thailand, det är varmt hela tiden, eller?
Ja, nu är regnar mycket nu.
Ja.
Mm. Ja. Jag tror att det räcker. Kan jag plocka, men jag
Ja.
såg att de är stora. Kolla.
Jag vet, men de...
Den, den här är... <laughs>
Men försiktigt inte ramla.
Ja. Den här är jättestor. Du, kolla.
Mm.
Åh, nej!
Åh, nej!
<laughs> มันเฮียเหรอจ้ะคุณอ่ะลูกใหญ่ๆ
Men du vet, de en stora ramlar, Linn.
อ๋อ jag ska gå och plocka. โอเคจ้าพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้วีกะขอจบคลิปไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะก่อนวีซีขอลาพี่น้องไปกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปดีๆของวีในคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้วีได้เฮ็ดคลิปดีๆออกมานี่จ้าพี่น้องจ้าตอนนี้วีก็เก็บแอปเปิลได้กองบักใหญ่นึงจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวสิทายให้พี่น้องได้เห็นใกล้ๆเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้วีก็ขอลาไปก่อนค่ะขอบคุณหลายๆเลยค่ะบ๊ายบายนี่เลยค่ะพี่น้องค่ะแอปเปิลลูกใหญ่ๆค่ะหวานเปรี้ยวนิดๆค่ะแซ่บค่ะพี่น้องค่ะแล้วเดือนหน้าเจ้าของบ้านเพิ่นบอกว่าค่อยเอามาใหม่มันค่อยแซ่บนะคะเนาะ ชมกันจุจุลูกใหญ่ๆจ้า ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย